สวัสดีครับ ยิ้มหน่อยครับ
ง่วงนอนแล้ว โอ้ย
ปีกตัน
งอสั้นเหรอ
ตัน ยิ้มนะว่า แล้ววิดีโอยิ้มยิ้มสิแชะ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  อย่าไปแคะขี้มูกสิไม่รอ bye bye
เลิกตัวเองละสิใช่ไหม ฮะ
มานี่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  เน่เน่เน่
ถ่ายรูปตัวเองด้วยแค่นั้นแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนๆสนิทกันแล้วแบบญาติๆก็รู้จักกันด้วยค่ะยังไม่มี
อ่ะ
ฮะ
ท่าทีจะจีบนะคะเพราะว่าหนูยังแบบว่า
อุ้มไปไหน ยังไงนะปลามาแล้ว
คือตอนนี้หนูอยากเรียนอยากทำงานยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจให้ใครด้วยเพราะตอนนี้ค่อนข้างจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเรียนด้วย
ไหนพี่มาร์คมา น้องหมา
พี่มาร์ค พี่มาร์ค มามา
เอามา
แชะแชะ
อ้าม
มามา
คือจะบอกว่าเห็นพี่ชานรงค์ในรูปใช่ไหมคะก็เอาไปคุยต่อเลยค่ะว่านี่ที่เขาไม่ประกวดแบนเนอร์นี่แบบว่า
มามา
นี่ไงดูดิ
ประกวดในแต่ละคนหน้าเด็กจริง
มามา
มัมมัม
มามา
ว้าว
เฮ้
แชะแชะ
หมุนให้ดู
นี่เร็วดูแชะแชะ นี่เร็วเร็วดูอะไรครับ ว้ายว้ายมัมมัมมัมใครอ่ะใครอยู่ในกล้องใครอยู่ในกระจก ใครอยู่ในกล้องนะ มัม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  เป็นลายเดเมนเชียเลยครับ เป็นลายเดเมนเชียเลยครับ
น้ำแก้ว
โดนยุงกัดนะครับ
ประจำตัวใครไปแกะมามั่งเอามั่ง นี่แก้ว
อ้าวก็
อะไรเนี่ย
ไปย้อนหลัง
แล้วถ่ายให้
มันตกนะย้อนหลัง
ไปแล้ว
สำหรับเดือนธันวาสำหรับเดือนธันวาทั้งหมด
มาไปลองไปลุมเนี่ย เข้ากล้องด้วยเดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้อง
เดี๋ยวเป็นต้นเสียงให้นะ
คุณย่าเข้าไป ไปเข้าไป
ไม่เห็น
อะไรให้
น้องแม็กไปน้องแม็ก 3 4
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
เราไป ปากคุณลูกมิ
Happy birthday to
เป่าเป่าเป่า
หนึ่งสองสาม
อืม
เป่าเป่า
เอาเร็วเป่าเร็วเป่า
เป่าเป่าหรือเปล่า
เร็วเป่าเร็ว การหนึ่งเร็ว
เป่า
อมอยู่
เอาเป่า
เป่าเร็วเป่า เป่าเลยเป่า
เป่า
เป่าดิเป่า
เป่า เป่า
เป่าดิแล้ว
ไม่เอาร้อนร้อนเป่า
เป่าเร็วเป่า
เป่าปู
Happy birthday to you.
ตบมือสิตบมือให้ตัวเองแล้วหมดแล้ว
ตัดเค้ก
มีมีดนะ
เนี่ย
มามา มามาเลยออกก่อน เทียนออกก่อนมามา
ปลาเอาเนี่ยในมันจะมีแก้วกับแก้ว
ขนมเค้กค่ะ
น้ำเดือดได้ยัง
เค้ก
ขนมเค้ก
ใครอยากกินก็ไปเอามาเดี๋ยว
ไม่ทำไม
เละเละ
อย่างนี้เดือดแล้วใช่ไหมไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวแล้ววาง
ต้อง warm ไม่ warm ไม่
warm แล้วค่ะ
มันไม่เปลี่ยนครับมัน จิ้ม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 
ไปแค่นี้อ่ะพี่โก้ไม่ได้
ไม่แก้วนี่แก้วในเนี่ย
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวต้องไปแช่ตู้เย็นไว้
เอาเลยใส่แก้ว
ไม่ได้แล้วถึงไม่เละ
ถ้วยอ่ะ
เอารอดไหม
เรียบร้อย
ถึงไหมถึงไหม
แข็งไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
ตรงไหน
อร่อยไหมครับ
ว้ายเลอะเลย แม่ขอทิชชู่หน่อยเดี๋ยวมดกัดมดกัด มามา ละสีเล่นไม่ได้ครับไม่
ดูใช่ไหมจะดูใช่ไหม เห็นไหม
อุ้ยอุ้ยใครอ่ะ
ใครในนี้
เดี๋ยวมดกัดดุซ้ำรอยเดิม
เห็นไหม เห็นไหมใคร เห็นไหมใคร เห็นไหมใครเอ่ย
มัน
จิ้มจิ้มจับไปจิ้ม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  บีบ
สี
โอ้ย แกะอยู่ไหน ฮะแกะเหรอ
ไหนอะแกะริว
แข็งครับปุ๊ก
แข็ง
แกะ
แกะอยู่ไหนริว
เอาแช่น้ำร้อนหน่อย
แกะอยู่ไหน ระวังเสียระวังเสีย มองตรงนู้นเป็นแกะเหรอ
แกะไหน
ริวหล่อมันใคร
นี่คือ
ณเดชน์
ไง
เออ ทำไมเหรอ
แกะ
ริวชอบเล่นเหรอ
เลย
ริวชอบเล่นไหมเหรอ หมุนหมุนแกะ มากิน
ไง
เอาให้ริวกินหน่อยนึงไหมกินติมไหม กินติมไหมครับ ติม
ครับ
เอาก็ทำเองนะ
เวลาหมดแล้ว ทำไมเอาใหม่ กี่บอล น้ำ
เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านราคาพิเศษหลังน้ำลด
นี่ได้เท่าไหร่91
25 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติ
ดูไหม
ไก่ยังไก่ยัง
เอ๊ เดี๋ยวทำอะไรมั่งครับ
มาเร็วหันมาหน่อยเร็ว เอ๊ะหันมาหน่อยอ่ะ จะมาให้เดี๋ยว
ไปไหนครับ ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เออ
ในแบบในแบบ ในแบบ ยังไงหลังเนี่ยยังไงหลัง
ตู้น้ำ ตูน้ำตูน้ำ
ถ่ายแล้ว แม่ไทยไม่เฮ่ด้วยเหรอคะ
เย้
แม่ไทย
Happy birthday to you.
ไม่มีเสียงไหม
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เฮ้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยจังเลย
รักกันตลอด
เฮ้
เย้
ตัวเล็กไม่อยู่
เล็กไม่อยู่เดี๋ยวมา
ดูนะเขานวดยังไงนะนวดดีๆนวดดีๆไม่ต้องเขิน
เอา
ตัดผมนะตัดผมนะ
ตัดผมเลยโอ้ ไม่เอาไม่
อ่ะนวดให้พ่อหน่อยพ่อเมื่อยน่ะพ่อเมื่อยอุ้มเมื่อยอ่ะนวดยังไงนะนวดยังไง
ไม่เอา
โอ้ยหัวตัวเองได้ยังไง แชะแชะ
อ่ะเด็กอ่ะดูสิใครอยู่ในกล้อง ใครอยู่ข้างในกล้อง
เอ๊ะใครอยู่อ่ะ แล้วจะเอา มาหากุ้งเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะไปหาลุงเหรอไป
อ่ะเอาตัวเล็กนี่ไหมลองดูตัวเล็กนี่ไหมเอาไหมเอาตัวเล็กไหม
ว่าไงครับ เอาอะไรลูก
โย อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
กรอบๆนี่เลยเอาเร็วกรอบๆหิมะกรอบ
อ่ะจับเชือกจับเชือกนี่ไงเขามีเชือกให้จับ
หิมะกรอบๆแล้ว ม้าไงม้า
นี่กับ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 นี่กับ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 
หิมะกับ
ว่าไง ไปไม่สนใจม้าเหรอพอแล้วเหรอ พอใจแล้วเหรอจะมาหาม้าอยู่เหรอ
หยิบตัวไหนหยิบตัวไหน
ร้อนและมาในคำนี้ในใจ
ไปแล้วเหรอ ไปไหน
ของเล่นยังไม่อยู่ เดี๋ยวไปถ่ายร้านแน่ เล่น
ไปแล้ว
ไม่กินเองไม่กินเองก็ได้ไม่กินเองก็ได้
หนูจะเอานี่หรือจะเอา
ถ้าอย่างนั้นก็เท่าอายุพลอยอ่ะ
ไม่จะเอาอะไรก็เอาเขากิน
ป้าบอกว่าไม่เคยเห็นพลอย
ก็ตอนแรกไม่จะเอาน้ำเปล่าไง
เชื่อมากเลย
10 กว่าปีอ่ะโอ้
พี่เอาแบบไม่ใส่ เรามีสองต้นมีสองเขา เออเขากับข้าว
อยู่ด้วยก็โตกว่าเจ้านี่หน่อย เดี๋ยวโตกว่าเจ้าเล็กเนี่ยเนาะ
ยก
ตอนนั้นมาอยู่กับเป็นไอ้นั่น ตอนแรกกลัวว่าจะเหม็นอีกไม่เหม็นนะปลา
อร่อย
ยังบอกโอ๊ยกลัวจะเหม็น
แม่ไทยค่ะเรามีการที่ต้มยำ
ที่ทำงานก็ไม่
เพื่อนเขา
ครับ ไม่กิน
ไม่ยอม
ได้
ง่าย
ต้องให้ปู่มาทานข้าว
มันเผ็ดลูก ต้องแบบนั้นมองไม่เห็นแล้วเนี่ยว่าเนี่ย
ไม่ใช่เนื้อ ดีแล้ว
น้องคะ น้องคะ
ดีนะคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นถูกแล้ว
ปลาต้นเผา
เขาไม่ค่อยกลัวคนแบบนี้
ทอดวันแรกเขาก็อุ้มจน อ่อนไปเลยอ่ะ ธรรมดาของเราก็อันนี้ยังไม่